ข่าวล่าสุด ทักษิณโฟนอิน งานวันเกิดวัน เป็นห่วงคนไทยตกงานเยอะ คุณทักษิณชินวัตร โฟนอินงานวันเกิดวันอยู่บำรุง ห่วงปัญหาเศรษฐกิจ หนักหน่วงกว่าโควิด สิบเก้า เหตุคนตกงานเยอะ ไม่มีกำลังใช้จ่าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โฟนอินอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายวันอยู่บำรุง สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยระบุตอนหนึ่งว่า ขอให้ก้าวหน้าทางการเมือง ขอให้มีความตั้งใจช่วยประชาชน และรักประชาชนให้มากๆ เพราะนักการเมืองที่รักประชาชน คือนักการเมืองที่ประชาชนไม่ทอดทิ้ง พร้อมกับระบุว่า ในยามนี้ บ้านเมืองเราแย่หน่อย เรื่องโควิด สิบเก้า ไม่หนักหนาเท่าไหร่ แต่เศรษฐกิจหนักหนากว่าเยอะ ต้องไม่ประมาทกับการรักษาความสะอาดเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และไม่ต้องกลัวถึงกับประสาทกิน เพราะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น แต่ปัญหาเศรษฐกิจน่าเป็นห่วงมากที่สุด เพราะวันนี้คนตกงานเยอะ คนไม่มีเงินใช้จ่าย ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน และอีกข่าวต่อมา เปิดตัวพรรคไทยเพื่อไทย ปัดเป็นนอมินีทักษิณ ขอยึดหลักไม่ทะเลาะกับใคร แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่โรงแรม เค อาร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา นายชรินทร์ หาวินสไล หัวหน้าพรรคไทยเพื่อไทย พร้อมด้วยเปิดตัวทีมงานรองหัวหน้าพรรค ว่าที่เลขาธิการพรรค กรรมการบริหารพรรค รวม สิบ คน พร้อมด้วยสมาชิกพรรค และแฟนคลับผู้ให้การสนับสนุนพรรค เปิดแถลงข่าว เปิดตัวพรรคไทยเพื่อไทย โดยมีโลโก้พรรคเป็นรูปตัวที ด้านใต้ฐานเป็นรูปคันไถ ตัวทีใช้พื้นสีส้ม ซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดนครราชสีมา โดยมีสโลแกนว่า เกษตรชนคู่คนโคราช เราจะทำเพื่อเกษตรกร และประชาชนชาวไทย เพราะเราคือคนไทย นายชรินทร์เผยว่า การตั้งพรรคไทยเพื่อไทย เพราะได้มองเห็นการเมืองประเทศไทยทุกวันนี้ มันไม่ใช่ เมื่อมีการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว ในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ทำไมถึงต้องมาสาวถึงประวัติโน่นนี่นั่นแล้วทำไมไม่เข้าไปดำเนินการในการพัฒนาประเทศชาติ และช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จึงเป็นวัตถุประสงค์ตั้งพรรคขึ้นมา เราจะไม่ทะเลาะกับใคร แต่จะร่วมกันพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้า เคียงคู่กับพี่น้องเกษตรกร และประชาชนคนไทย ส่วนนโยบายหลักของพรรคจะเน้นด้านเกษตรปลอดสารพิษ ส่วนชาวประมงก็จะดูการทำประมงและดูแลเรื่องตลาดรองรับให้เขา รวมทั้งในส่วนแต่ละภาค เราก็จะเอานโยบายของแต่ละภาคมารวมกัน ส่วนเรื่องที่จะผลักดันให้ชาวบ้านมีรายได้ เรื่องการทำสาโท เรื่องการปลูกยาเส้น เป็นต้นที่พรรคจะสนับสนุนและจะแก้กฎหมายเรื่องสุนัข ส่วนเรื่องพรรคไทยเพื่อไทย เป็นพรรคพี่น้องกับพรรคไทยรักไทยในอดีต กับพรรคเพื่อไทยปัจจุบันนั้น ยืนยันว่าไม่ได้เป็นนอมินี อดีตนายกทักษิณชินวัตร และอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งจากนี้ไปต้องหาคณะผู้ร่วมก่อตั้งพรรคตามมติของกกต.ก่อนไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน แล้วจะมีการประชุมจัดตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคอย่างเป็นทางการ และส่งให้กกต.เสร็จแล้วก็จะเริ่มหาสมาชิกพรรคต่อไป ส่วนแนวทางนโยบายของพรรคไทยเพื่อไทยจะเดินซีกฝ่ายไหน ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านนั้น พรรคเราจะเดินเคียงข้างประชาชนคนไทย และถ้าพูดถึงณเวลาขณะนี้ การเมืองไทย พรรคไทยเพื่อไทยจะขอร่วมรัฐบาล ไม่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นรัฐบาล ส่วนฝีมือการทำงาน คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ พรรคไทยเพื่อไทย เราจะให้เวลาเขาได้ทำงาน สามถึงหก เดือน แต่ช่วงนี้ให้ทีมเศรษฐกิจได้ทำงานก่อน และอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจ จตุรนต์ ยก หก ตุลา ฝากถึงผู้มีอำนาจ นักศึกษาลูกหลานเรา เตือนอย่าเข็นฆ่าคนเห็นต่าง วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม นายจตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการชุมนุมของนักศึกษา ผ่านทาง เฟซบุ๊ก จตุรนต์ฉายแสง ความว่ามีการพูดถึงเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทำนองว่าเยาวชนนักศึกษา อย่าทำอย่างนั้น อย่างนี้ มิฉะนั้นจะเป็นเหมือน หก ตุลา ในฐานะที่ผมเป็นผู้หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หก ตุลา แม้ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันนั้น แต่ก็มีเพื่อนหลายคนถูกฆ่าตาย และชีวิตผมก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วย อยากจะฝากข้อคิดต่อผู้มีอำนาจ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงจรของอำนาจการสังหารหมู่นักศึกษา เมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไม่ได้เกิดจากการสร้างเงื่อนไขของนักศึกษา ไม่มีการสะสมอาวุธ ไม่มีอุโมงค์ ไม่มีคนยวน ไม่มีการทำผิดกฎหมายใดๆ การสังหารหมู่ในธรรมศาสตร์ เกิดจากการวางแผนสมคบกันของผู้มีอำนาจ และพวกที่จงใจใส่ร้ายป้ายสี สร้างความโกรธแค้นเกลียดชัง ให้เกิดขึ้นต่อนักศึกษา จนถึงขั้นที่ประชาชนจำนวนหนึ่ง บ้าคลั่งเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เข็นฆ่านักศึกษาประชาชนอย่างโหดร้าย การที่มีการออกมาเตือนนักศึกษาในปัจจุบันว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ที่เป็นเงื่อนไขให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเหตุการณ์ หก ตุลาจึงเป็นความเข้าใจผิดหรือไม่ก็ตั้งใจบิดเบือนความจริงเป็นการเตือนไม่ถูกคนหากไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบ หก ตุลาอีก ต้องช่วยกันเตือนผู้มีอำนาจและพวกว่าอย่าได้คิดปราบปรามเข็นฆ่านักศึกษาการเข็นฆ่าผู้ที่เห็นต่างจากรัฐไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่จะทำให้ความขัดแย้งยิ่งรุนแรงบานปลายเป็นความเสียหายต่อบ้านเมือง ข้อเรียกร้องหรือข้อเสนอของนักศึกษาย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเป็นธรรมดาแต่ข้อเรียกร้องยังอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญและจะบรรลุผลได้ก็โดยกระบวนการตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายองค์กรที่มีหน้าที่รับผิดชอบจึงพึงที่จะรับมาพิจารณาจะทำตามหรือไม่อย่างไรก็ชี้แจงกันไป ไม่ใช่เมื่อไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องก็จะต้องประหารประหารให้ตายไปข้างหนึ่งถึงอย่างไรนักศึกษาก็เป็นลูกหลานของเราเป็นประชาชนที่พึงมีสิทธิ์มีเสียงที่ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบควรจะต้องรับฟังและส่งเสริมให้มีการพูดจาหารือกัน ประเทศกำลังอยู่ในวิกฤตนับวันยิ่งร้ายแรงมากขึ้นสาเหตุสำคัญมาจากรัฐธรรมนูญและกฎกติกาต่างๆที่คณะรัฐประหารกับพวกได้สร้างไว้ ทางออกจากวิกฤตจึงอยู่ที่การแก้รัฐธรรมนูญหรือเขียนรัฐธรรมนูญกันใหม่ที่หลายฝ่ายรวมทั้งรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรกำลังพิจารณาหาทางกันอยู่ก็ถือว่าถูกทางแล้วขอเพียงแต่ต้องทำด้วยความจริงใจจริงจังและรวดเร็วทันการเท่านั้น ข้อเรียกร้องหรือข้อเสนอของนักศึกษาย่อมมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเป็นธรรมดาแต่ข้อเรียกร้องยังอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ องค์กรที่รับผิดชอบพึงมารับพิจารณาจะทำตามหรือไม่อย่างไรก็ชี้แจงกันไปไม่ใช่เมื่อไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องก็จะต้องประหัตประหารให้ตายไปข้างหนึ่งถึงอย่างไรนักศึกษาก็เป็นลูกหลานของเรา นี่คือข้อความจากนายจตุรนต์ฉายแสงที่ฝากถึงผู้มีอำนาจ